สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ แต่ละสีเพิ่นมาประชุมกันพี่น้อง เพิ่นมาประชุมเรื่องนั่นกันอันนั้นสีชมพูครับ ฝั่งนี้สีแดงครับ สวัสดีครับ ประธานเปานี่พี่น้องน้องเปาพี่น้องเนาะ ที่มันนี่ครับพี่น้องพอดีผม
ประธานมีหน้าที่หาเงิน
พอดีผมก็มาสมทบพอพอดีผมก็มาอยู่สีแดงนะเพิ่นผมก็มีเสื้อมานั่นให้ทีมงาน
มาแจกทีมงาน
มาแจก นี่ครับ
แดง
สวัสดีครับ อันนี้สีอะไรที่พวกเองเนี่ย โอ้พวกเองมีเสื้อแล้วนี่ อืม
กายกายมันเป็นยูทูบเบอร์ไหม
<laughs> อ่านี่ครับพี่น้อง พอดีเพิ่นสิประชุมกัน กด ช่วยพ่อหน่อยเร็ว L L เอาไปเอาไปเอาไปก่อนสักสามสิบ L หน่อย L ไปแจก L ว่าไปอีก เอ็กซ์ แอล สี่สิบตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง ผมสมทบซอยเพิ่น
สีแดงสีแดงเราได้ทุกคนนะ
ไปวางไว้ทั้งหน้าก็ได้ เปา
เพราะตอนนี้มีพ่อพ่อมังเขาจะเอาแล้ว
อ่า อ่าพี่น้องเนาะ
นี่นะครับต้องขอบพระคุณคุณตุ้ยนะครับผม
คือไปวางกันต่ำ ครับผม
นี่เป็นสปอนเซอร์เสื้อของเรานะครับ
แจกเสื้อแจก
สวัสดีครับน้องเจน
ขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ
<laughs> เฮากับประหยัดไปตัว
ขบไปมาขบไป
อืม
เดี๋ยวจะคน
นี่ครับพี่น้อง
คุมมาเขาคุม
คนไหนที่มีเพื่อนที่ยังไม่เข้ากลุ่มดึงเข้ากลุ่มหน่อยนะครับ
พวกสกับว่าจะมีจักคน อีแม่ก็เอาของแมนบออีแม่อีเตย
สีแดงครับสีแดง
อีหลิวอีตอนยาว อีลูกเกอร์ ใครพี่มูอีลูกเกอร์ก็เอาของเพื่อนคนในเป็นมูกัน
นี่พี่น้อง
สีแดงมัน
บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นะครับ
ครับผม
อ้าวคนไหนยังไม่เข้ากลุ่มเดินเดินมาหาพี่ต่อนะเดี๋ยวพี่ต่อจะ add ไลน์โอ้ไม่ใช่พี่ต่อจะหัวหน้าทีมสุดไง
เพราะว่าเขาสิเวลาเขาจะคุยงานกันเขาคุยงาน
เราจะคุยงานกันได้
มันมีเอ็กซ์ แอลมัดหนึ่ง
แล้วรู้ทุกคน
อันนั้น L สามมัด
ครบละมาเลย
อืม
ยังไม่ครบค่ะสามสิบเพิ่งมา
มา
อะไรนะพี่ปู
แค่สิบห้า
ไม่เป็นไรก็แจกไปก่อนไง
เอาไปเลยนะครับใครอยากได้อีกเอาไปได้นะ
มามาครับคุยมาแล้วมาเอาเสียงครับพี่เปา
มาเอาเสื้อครับ
มีแล้ว
อืมถ้ามีแล้วก็ไม่เป็นไร
มี
ใช่
มีเบอร์ L แล้วก็เบอร์
ตัว
M มีไหม
สี่สิบตัวของเรามี
เบอร์ M บ่
เบอร์ M ไม่มี มีแต่
มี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 
M ไหน
L
เบอร์ M จะเอาไหม มีคนอยากได้เบอร์เล็กโอเค
เอาไปเลยพอดีเพราะตัวนี้พี่ตุ้ย
เอามาคนไหนยังไม่มีเสื้อมาเอาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอยู่ ประมาณแปดตัว ประมาณแปดตัว เอาต่อ ได้อยู่นะ
ตัวนะคะ
อ่ะ
กายเอาใส่ยัง M บ่
สีแดงมา
นี่ครับพี่น้องอ่ะ
เอา M บ่
นี่ครับพี่น้องเอา
ไปค่ะสีแดง
M บ่
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ให้เอ็มจ้า
มีให้ ว้ายตีนหยด
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ตุ้ยด้วยนะ
นี่ครับพี่น้อง จ้าเต็มใจจ้าเต็มใจ
อันนั้น L
เต็มใจจ้า
มีแกไปเอา
ขอบคุณสปอน
แต่จอย L
ใส่
เซอร์เสื้อของเราพ่อตุ้ยนะคร
อี
เต็มใจจ้าเต็มใจ
ับผม
เด้อเสื้อภายในมาผัดทุงผัดทุง
แล้วก็เอาใส่ยัง
เอาก็หมุนเสิร์ฟไม่ใช่เหรอ ก็หมุนเสิร์ฟ ถ้าคนไหนอยากได้เบอร์ก็เมจิกเสียงข้างหลังเอานะ
ใช่อยู่หรอ
นี่พี่น้อง
มีแต่ L
เอา เอ็กซ์ แอล อยู่พี่
นี่ครับพี่น้องเอาอย่างน้อยก็ตัดไป ตัดไปอีกเรื่องหนึ่งตัวหนึ่งพี่น้องพระลาหนึ่งเขาก็ตัดออกไปแล้ว
ได้นะ
อีหอมนะที่เบอร์ M
อืมเขาก็ตัดออกไปส่วนพระเรื่องหนึ่งแล้ว
ผู้ได้ได้เบอร์ M ว่างหันนี่เบอร์แน่
พี่เบอร์ M อยู่พี่มี
นี่ครับพี่น้อง
ไม่แกก็อยากได้เบอร์ M เนี่ยสู
บอสิเบิ่งถ้ามันใหญ่ตัวสิบ่ได้ไว้อีหอม
ไม่ยังยังยัง
เอาให้อีหอมไปให้อีหอมแน่
ยังไก่น่าจะเบอร์ L อ่ะพอดี
โอเค
แกแน่แกแน่เบอร์ M นะใช้ใส่เบอร์
นี่ครับพี่น้อง
M ใช้ได้เบอร์ M นะ
แกดูเลยแกดูได้นะครับ
เปิดเบอร์ M ให้ดูหน่อยสิอาจารย์แมนเปิดเบอร์
นี่เบอร์ M
M ให้ดูหน่อยจ้ามันตัวใหญ่ไหมเพราะอีหอมมัน
อาจารย์แม่นได้ยุติเบอร์ M ก็ว่าเบอร์ L
อู้ตัวน้อยน้อยเอียโอ้น้อยน้อยอยู่
มันน้อยมันได้แค่เครื่อง L เจ้าเท่านั้น เอาเบอร์ L นั่น
ดัดจริตอยากใส่ตัวหน่อยดีดี
เออก็เบิ่งตัวเจ้าของคุณน่ะ
ตัวซ้ำคุ้ยเนี่ย
เอล
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาเบอร์อะไรอีกด
สามเอ็กค่ะ
มึงต้อง
สี่เอ็ก
ค่ะ
เขาได้เยอะจริง
นี่ครับพี่น้องเอา
ครับผิวมาก
ซอยทำซอยกันได้
ของฉันอีหอมพี่ต้น
กายเอาไป มึงเอาเสือไป
เอา
เธอเขียดดิ เบอร์ L
เอาไป
เบือตัง
ตัง
อีตังอีตัง
ไม่ได้หลุยเท่าไหร่แล้ว
มีแล้วแล้วเอาให้ตังน้ำ
อีหลิวมีเหลือไหมบออีหลิวไม่ย่าออกไปไป
อีตังน่าจะ L นะ
เหลือมีอยู่สี่สิบตัวนะเหลืออยู่แล้วแหละ
มันเหลืออยู่แล้วเหลือดีกว่าขาด
อืม
ไว้
แมนเต็มใจ
เอาให้มันหนึ่งอีเบอร์ L ให้อีตังหนึ่ง
นี่
อีใดอีก ท่านใด
พี่แบมมายังพี่แบม
แบมได้ไปแล้ว
อ๋อพี่แบมมาแล้ว
เบอร์ผู้ใดอีกอ่ะ ถึงเขียดแล้ว
สีแดงครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เสือคือแดง
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะไปเช่าชุดอ่าดรัมเมเยอร์
โมย
น้ำมาเยอะมีกี่
ดรัมเมเยอร์มีห้า
มีใครบ้างเนี่ย เอาผู้นี้ได้เนี่ยเป็นดัมเมเยอร์ได้เนี่ย
ดรัมเมเยอร์มี
เอาผู้นี้เนี่ยผู้นี้เนี่ยดัมเมเยอร์เนี่ย
โอ้ยอยู่โรงเรียนแต่มาเยอะไม่หนึ่งคุณเด้อ
เอาผู้นี้ ดัมเบอร์เจอร์
แน่
โอ้ย
ตอนนี้ไม่หา อ้วน ที่เน็ตสรุปไปตัดไหมวะ
สีแดงนี่บอกเลยว่าตัวเต็งครับพี่น้องตัวเต็งยังผมบอกครับพี่น้องซักเกอร์เยอร์ครับ
แน่นอนค่ะ เจอกันกับสีชมพูเลยค่ะ
กับแรงกระสอบเนี่ยมั่นใจปะ
โต๊ะเต็งแม่เต็งเสือก เจอกันกับสีชมพูเลยค่ะเต็งเสือกชักกะเยอะ
เออ
เพราะว่าบอมอยู่สีชมพู
มั่นใจว่าแรงกระสอบไปเอา
บอมอยู่สีชมพูเจอกันเลยพะนะ
บอ
เดียวคนเดียวคนเดียวไม่
นาสิว่างบขี้ดินตี
<laughs>
ต้องเอาใครเลยตลก เอาแค่คนเดียว
นี่พี่น้อง
กดนี่เดี๋ยวจะไปจ้าง
อ๋อ
นอกนั้นทุกคนแต่งสวย
ช่าง จ้างช่างอยู่อัน
พี่ได้เสื้อยัง
ให้อีกกดแต่งตลกคนเดียว แล้วก็นางป้ายก็จะน้องแบมกับอ่าพี่ตังสามสองคน
ใช่ส่วนวันนั้นเครื่องดื่มเราจะเป็นต้มน้ำกระท่อมไปประมาณสี่หม้อ
ใช่ใช่
ก็จะแบ่งกัน
แต่นี่ยีเองเอ้า
ไอคนชื่อเอกเอกมายังเอก
เครื่องดื่ม เราจะไม่มี เราทีมเราจะไม่ไม่ไม่เน้น
เอกชนอะไร
ต่อครบไหมยังต่อ
มีเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์เพราะว่า
พี่ยังเหลือถ้าเหลือจะเอาส่งพี่
เพราะว่าเรา
โอเค โอเค
อ่าเล่นกีฬาแบบเพื่อสุขภาพเราจะไม่มีเครื่องดื่ม
อ่ะ เอ็กซ์ แอล บนหนาที่นี่ผู้เอาหรอกมั้ง นี่ครับพี่น้อง เอา
พี่ตอนได้เสื้อยัง
เขาเก็บไว้ให้แล้ว นี่พี่น้องเอา
นะใครไม่ได้เสื้อไปเอากับอ่า
แต่พี่ต่อ
ต่อนะฮะ
นี่ครับพี่น้อง
ก็เห็นพี่หอนั่นไม่ได้ครับ
เอกใช่ไหม
นี่ครับพี่น้อง เอาจังไดกัด
เป็นหยังอยากกินน้ำอีก
ซอยเพิ่น
เอากล้องสีเหลืองมา
<laughs> เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอมาเบิ่งหลายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเด้อเอาสนับสนุนกันไปพี่น้อง
สีแดงเด้อผู้ใดบ่ทันได้เสื้อ
ขอบคุณอันไอ้ไส้สปอนเซอร์นะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่ซันเกาหลีด้วยพี่น้องเนาะที่เป็นสปอนเซอร์บ่าวตุ้ยนะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ไปกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ